ผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือครีมรีแลก นะครับครีมรีแลกเป็นครีมสมุนไพรนะครับที่ประกอบด้วยสารสกัดสมุนไพรหลายๆตัวนะครับมารวมตัวกัน ซึ่งสารสมุนไพรแต่ละตัวจะทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอันดับแรกก็คือสารสกัดขมิ้นชันในรูปของเคอร์คูมินอยด์เคอร์คูมินอยด์ที่เรามีนะครับเป็นเคอร์คูมินอยด์ที่เราสกัดมาแล้วเนี่ยเราทำให้อยู่ในรูปของการ water soluble curcuminoid คือเป็นเคอร์คูมินอยด์ที่มีการปรับปรุงทำให้มันสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้จริงนะครับตัวต่อมาที่ผมมีในสารสกัดตัวนี้ก็คือสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับสารสกัดจากเปลือกมังคุดตัวนี้ก็จะเป็นสารที่ช่วยยับยั้งการอักเสบนะครับแล้วตัวต่อมาคือสารสกัดจากพริก นะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเมื่อเราเกิดการอักเสบบริเวณของกล้ามเนื้อนะครับหรือประกอบของเอ็นหรือบริเวณของบริเวณกระดูกต่างๆก็แล้วแต่ สิ่งที่ตามมาร่างกายก็จะเกิดการ บวมของจุดอักเสบไอตัวเคอร์คูมินอยด์จะทำหน้าที่อันดับแรก คือไปยับยั้งการอักเสบด้วยการไปยับยั้งการหลั่งของสารไซโตไคน์เช่น interleukin นะครับหลังจากที่เคอร์คูมินอยด์ยับยั้งแล้วเนี่ยเกิดการยับยั้งของเคอร์คูมินอยด์ยังไม่เพียงพอ ร่างกายก็จะนำมาสู่ของการเกิดการอักเสบในเรื่องของการหลั่งสารพวกประเภทไขมัน เช่นพวก COX-2 นะครับพอ COX-2 เราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุด alpha mangostin นะครับมาช่วยยับยั้งตรงนี้ต่อนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็มีพริกนะครับซึ่งเป็นพริกที่เราสกัดได้เป็นพวกสารแคปไซซิน สารแคปไซซินก็จะทำให้เกิดการเนี่ย circulate ของเลือดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นทำให้ลดการอักเสบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ช่วยลดการอาการปวดได้อีกด้วยนะครับเนื้อครีมของเราที่เราทำมานะครับเราทำในรูปของนาโนนะครับทำรูปของนาโนเนี่ยผมสัมผัสให้ดูนิดหนึ่งนะครับไอ้รูปของนาโนเนื้อครีมเราจะเป็นเนื้อครีมที่ดีมาก แล้วก็กลิ่นก็จะหอมนะครับกลิ่นที่จะหอม แล้วก็มันจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว แค่เราลูบไล้ไปปุ๊บเดียวมันก็จะซึมไปหมดแล้วนะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มันสามารถซึมลึกไปยังชั้นใต้ผิวหนังที่มันอักเสบ